สวัสดีครับ เอ่อผมขออนุญาตสอบถามหน่อยครับเกี่ยว เอ่อความชอบ ไอโครงการเกี่ยวกับเทศบาลตำบลเกวียนหักอะครับว่า ท่านสทชอบโครงการอะไรเพราะเพราะอะไรครับถึงชอบ
อ๋อ
ครับ
ชอบตอนนี้ที่กำลังที่ชอบคือโครงการ ไอ เพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์สัตว์น้ำหรือสัตว์ปูแป้นที่โครงการไอ ที่จะให้มันมีสัตว์น้ำที่อยู่คู่กับตำบลเป็นหักหมายถึงว่าคือไม่ให้สูญพันธุ์ไปแล้วก็ชาวบ้านสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ในต่อเนื่องจากรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานเพราะว่า ธรรมชาติมันเปลี่ยนไป เราก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันจะสูญพันธุ์ไงแต่ถ้าเราสามารถที่ ทำเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะเพาะ ตัวนี้ชุดไอ้ปูไม่ว่าจะเป็นปูกุ้งปลาอะไรขึ้นมาได้เงี้ย
ครับ
มันก็จะไม่สูญพันธุ์ไปเพราะว่ามันจะมีรุ่นหลังแล้วก็ใครเข้ามาก็จะศึกษาแล้วก็จะเรียนเรียนรู้ไปด้วยว่าเออทำยังไงเราถึงจะให้ชุมชนเรา ดูเข้มแข็งว่าเป็นอะไรเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ที่มันอยู่คู่กับชุมชนมายาวนานแล้วอย่างเงี้ย
ครับ ได้ ครับผม ก็ อันนี้ก็
แล้วแล้วก็
มี
คือไม่อยากให้มันสูญพันธุ์ไปเนาะธรรมชาติมันก็เปลี่ยนไปบางที บางทีแล้วว่า ตอนตอนช่วงจังหวะที่น้ำ น้ำมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปหรือว่า มันมี มันมีเรื่องของของมลพิษอะไรเงี้ยคือชาวบ้านเราก็สามารถเขาก็เขาก็เขาก็ร่วมไม้ร่วมมือกันคือเรื่องของว่าช่วยกันรักษาผืนป่าธรรมชาติของตำบล
อ่า
เซียนหักไว้คู่ให้อยู่ยาวนาน
นี่ครับ ครับผม
ถึงลูกถึงหลานได้
ครับ ก็มีเท่านี้นะครับ
อ่าฮะ
ครับก็ขอบขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูล เกี่ยวกับโครงการตำบลเกวียนหักนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม